ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณนงนภัสอยู่อำเภออะไรล่ะเธอน่ะ
อืม
อยู่อำเภอปากพนังค่ะ
อยู่ปากนั่งเออ
ค่ะ แต่ว่าคนภาคกลางค่ะมาได้แฟนที่ปากพนัง
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อโอ
อ๋อเป็นสะใภ้ปากพนัง้ค่ะ
ค่ะ
ได้สามีคน ได้สามีคนใต้เออ
ใช่ค่ะ
เป็นไงสามีคนใต้นี่ดีไหมใช้ได้ไหมคนปากนังใช้ได้ไหม
อ๋อ ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ขยันทำงานค่ะ
<laughs> ใช้ไปซื้อ ใช้ไปซื้อโอเลี้ยงอะไรได้หมดนะ
ได้ค่ะ
แสดงว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาดีที่ดี
ค่ะ
โอ้ชื่นใจไม่เสียชื่อนะไม่ใช่ว่าคนภาคกลางไปได้สามีปากพนังบ้านเราแล้วโอ้นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยนะเออไม่
ค่ะ อันนี้ถามตรงๆเลย
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่เสียชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นคนบ้านไหนอะเธอน่ะ
อ๋อ อยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้อยู่กรุงเทพแล้วไป
คนกรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะ
แต่งงานแล้วไปอยู่ปากพนังเลย
ใช่ค่ะ
ไปทำอาชีพอะไรที่นั่นน่ะ
อ๋อ ตอนนี้ทำรับจ้างทั่วไปอะค่ะ อยู่ในลุ่มน้ำปากพนังอะค่ะ
อืม โอ้กี่ปีแล้วไปอยู่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ มาอยู่ตั้งแต่พศ443ค่ะ
อ๋อแสดงว่าหนีไอ้ตอนต้มยำกุ้งไปแล้วตรงนั้นเหรอ
แต่ว่ายังพูดใต้ไม่ได้ แต่ว่าพูดใต้ไม่ได้
อืม พูดใต้ไม่ได้แล้วไปรับเด็กอะไรมาเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ คือตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ คือแม่เขาแบบไงพอคลอดถึงอะค่ะเขาจ้างเลี้ยง
อืม
พอจ้างเลี้ยงถึงก็
อืม
เขาก็มีธุระอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลย
อืม
พอเราว่าเราจะกลับมาอยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะเขาก็เลยยกให้
ครับ อ่า
แล้วเขาก็ ให้ไปเกิดอะไรมาเรียบร้อยหมด แล้วก็เขาก็มาโอนเป็นบุตรบุญธรรมให้
ครับ
ค่ะโอนให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ตอน ตอนนี้รับบุตรบุญธรรมแล้วจดทะเบียนแล้วไหม
ทีนี้ ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เด็กนั้น20แล้วค่ะ
อืมโตแล้วอืม
ค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะเขาจะไปสอบตอนนั้นนายสิบทหารเรือค่ะ
ครับ
พอทีนี้ก็พอไปสอบในทหารเรือถึงเอกสารไม่ผ่านทีนี้ทางราชการนะคะเขาบอกว่า ในใบเกิดนั้นไม่ได้ระบุสัญชาติพ่อ พอไม่ได้ระบุสัญชาติพ่อก็เรามาดูถึงแม่เขาวันแจ้งตอนแจ้งเกิดอะค่ะเป็นแม่เขาคนเดียว
ครับ
คือไม่มีชื่อพ่อปรากฏอะค่ะ ทีนี้ทางหน่วยราชการนั้นเขาว่าค
อืมถ้า สือบไม่ได้รับไม่ได้ไปสอบนายสิบไม่ได้
อยังไงก็คือไม่ได้ต้องระบุสัญชาติพ่อ
อ่
อืม
ค่ะ
า
ทีนี้มันไม่มีอะค่ะชื่อพ่อเราจะหาที่ไหนอะคะ
คือพ่อเขาพ่อเด็กไม่ปรากฏตัวตนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแม่เขาทำงานกลางคืนนะคะ
อื
เขาก็เลยไม่ทราบ
ม
ว่าพ่อคือ
ไม่รู้ใครเป็น
ค่ะ
ใครคือ
พ่อที่แท้จริงโอเค
ใช่ค่ะคือบอกตรงๆเลยอะค่ะ
ก็เลยไม่มีคนรับรอง
อืมนี่แหละครับคุณนงนภัสครับคือพอจะเข้าตำรวจก็ไม่ได้นะทหารก็
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้นะเพราะเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงครับ
เป็นเงื่อนไขเป็นกฎเล่ย
ใช สมัยก่อนเนี่ยพี่น้องทางอีสานเนี่ยบางจังหวัดนะยกตัวอย่างเลยนะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
มุกดาหาร
อืม
นครพนม
สุรินทร์แถวนั้นนะใช่ไหมโซนนั้นฝั่งโน้นเหรอคะ
ไม่ ทางสุรินทร์ไม่ค่อย เขาไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีประเด็นสักเท่าไหร่นะ
ต้องอยู่ทางชายแดนใช่ไหมคะ
มุกดาหาร
ค่ะ
นครพนม
ริมโขง
ใครที่นั่นนะใค
ค่ะ
ร
ใครอะไรคะพี่หนอม
คนเวียดนาม
อ๋อติดทางนู้นทางแดนข้ามโขง่มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะอืม
ใช ใช เป็นคนเวียดนาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของ เชื้อชาติสัญชาตินี่สำคัญมาก
อืม
มีคนที่เขาล่ำลือไว้คนหนึ่งคือมีลูกคือพ่อเป็นคนต่างด้าวเลยแหละแต่ลูก
ค่ะ
ค่ะ
มาเป็นตำรวจได้ เป็นถึงพลตำรวจเอกเลย
อืม
ค่ะ
นะครับจริงๆเขามีพี่น้องกันต้องแยกไปฝากพ่อไปคนอื่นอ่ะ
แล้วที่
อ
เออืเพราะงั้นถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ครับคุณนงนภัสครับ
ม ค่ะ
อืม
ไปทำอาชีพอื่นนะเออใช่ทั้งทางทหารเนี่ยเขาต้องสอบประวัติหมดอ่ะ
เรา
อืมข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ อืม
อืม
มีอาชีพอื่นให้ทำมีอาชีพอื่นให้ทำ
คือ เออถ้าว่า เขาก็แนะนำมาแบบนั้นเหมือนกันแหละค่ะว่าราชการคือยกเว้นทหารตำรวจ
อืม
คือทำไม่ได้ถ้าจะไปฟ้องไปขอร้องศาลให้ศาลตัดสิน ได้ไหมคะ
มันคงไม่ใช่อะครับมันเป็นเรื่องของ
มันก็ต้องสืบ
ไม่ก็คือ
ระเบียบปฏิบัติใช่
อีกใช่ไหมเออ
อ๋อ
ยึดถือกันมาโดยตลอดเลยครับ มันเป็นคุณสมบัตินะครับเป็นคุณสมบัติที่เขากำหนดไว้นะครับเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศเนาะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคโอเคนะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ